พช.อรัญประเทศ ร่วมกิจกรรมพลังบวรถอนกล้าดำนาบุญ ทุ่งนาสังฆประชาปันสุข ปี 2566 วันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายวัลลภ ประวัติวงศ์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรม พลังบวรถอนกล้าดำนาบุญ ทุ่งนาสังฆประชาปันสุข ณ หมู่ที่ 2 ตำบลหันทราย อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว โดยองค์การบริหารส่วนตำบลหันทราย ร่วมกับวัดหันทราย โครงการสังฆประชาปันสุข อำเภออรัญประเทศ วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว และส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมขึ้นเพื่อนำผลิตผลข้าวปันสุขสู่สังคมแก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ และโครงการอาหารกลางวันนักเรียน ทั้งในและนอกพื้นที่อำเภอ เป็นต้น โดยมีนายปิติพัฒน์ ทรัพย์เชาวกุล ปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนนายอำเภออรัญประเทศ พร้อมด้วยกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ส่วนราชการ และประชาชนในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับ และร่วมกิจกรรมดำนาบุญ กับรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว คณะอาจารย์และนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ทั้งนี้นางประเพลิน ภูสง่า พัฒนาการอำเภออรัญประเทศ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่น สนุกสนาน และมีความสุข อิ่มบุญถ้วนทั่วกัน สผอ.อรัญประเทศรายงาน